สำหรับวันนี้ที่ทุกคนได้ทำการเข้ามาดูคลิปในวันนี้นะครับ ก็ผมมีร้าน Robux เรทดีมาแนะนำนะครับผมชื่อว่าร้านชัยบอกนั่นเองนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ร้านชัยบอกนั่นเองครับผมร้านชัยบอกนี่อยากจะบอกเลยนะครับว่า rate ห้านะฮะคือเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ rate หกถึงเก้าเป็น ไอ ดี Pass ถ้าใครอยากจะเติมนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม ถ้าหากว่าตัวคุณไม่มี Robux ในตอนนี้ผมให้เวลาคุณสามวิในการเติมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยหากคุณกำลังมองหาร้านที่ชัวร์ป้าบและมี rate ดีมากมายทั้งทัวร์ rate ทั้งทัวร์ออนไลน์สามารถไปเติมได้ที่ยูมารุบัคช็อปนั่นเองนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเด้อ หากท่านผู้เจริญท่านใดกำลังหาร้านสุด Exclusive ที่สามารถรับฟาร์มได้อย่างดีและมั่นใจเชื่อถือ ฉันขอแนะนำร้าน Edit Best Shop ร้านคุณภาพดีดีๆที่สามารถรับฟาร์มทุกอย่าง อาทิ เช่น Map Shinobi Rise ทู Roblox Blox Fruits Roku เป็นต้น ถ้าใครอยากจะมาฟาร์มหรือจ้างฟาร์ม แนะนำร้าน Edit Best Shop เลยนะครับผมเพราะว่าร้าน Edit Best Shop เนี่ย คือ rate ดีแล้วก็มีเพจติดตามคนถึงจะหมื่นคนแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะรับฟาร์มก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม หากคุณกำลังต้องการหาร้านรับฟาร์มที่ดี แล้วมีทุกอย่างที่พร้อมครบเจอร้านนี้ผมขอแนะนำร้าน Easy Farm ร้านนี้สามารถฟาร์มได้อาทิเช่นเมลเบกเอ้ยเจลเบกเมซิตี้บอกฟุตและต่างๆอีกมากมายรวมถึงโบคุโนบิโบสด้วย ถ้าใครอยากจะมารับฟาร์มหรือว่าจ้างเขาฟาร์มก็สามารถจ้างได้นะครับ ราคาโคตรจะถูกนะครับคนดูแล้วก็แอดมินใจดีแล้วก็น่ารักด้วยนะครับพร้อมกับโปเกมอนที่สวยๆจะน่ารักจริงๆเลยนะครับผมนะถ้าใครอยากจะหาร้านบริการรับฟาร์มเนี่ยผมเพราะว่าร้านนี้นะครับเป็นร้านที่โคตรดีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบอื่นๆก็รับฟาร์มทั้งหมดนะครับผมขั้นต่ำเพียงห้าสิบบาทแค่นั้นเองนะครับผมถ้าใครอยากจะเติมหรืออยากจะฟาร์มผมจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับผมโอเคนะ
เฮ้ยช่วยด้วยผมติดอยู่ในอวกาศเดี๋ยวอยู่ดีมันอยู่ในอวกาศได้ไงเนี่ยเอากูไปทีเฮ้ยเออไปนะโอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับ นะก็ในวันนี้นะครับอยู่ผมแล้วนะครับ NEO GAMING นะครับผมก็ในวันนี้เนี่ย กลับมาอีกแล้วนะครับกับเกม Universal Time อีกแล้วนะครับเป็นเกมโจโจ้ที่จะไม่ใช่เกมโจโจ้แล้วนะครับจะเป็นเกมโจโจ้ที่จะไปนาซาสู่สวรรค์ได้แล้วนะครับ ชมเป็นถึงกับผมแบบตราตรึงขนาดนั้นเลยเลยโอเคนะฮะก็นะครับในวันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันดีประมาณเขียนว่า space เนาะนั่นเขียนว่าเกมว่า space นะครับแล้วก็เขียนว่าเออ ไปดาวอังคารดาวดาวพฤหัสดาวพลูโตได้นะครับแล้วก็ดวงอาทิตย์ด้วยนะครับ ซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะสอนทุกคนไปแล้วกันนะครับว่า space มันไปยังไงเนาะโคตรสวยคนดูถ้าใครได้ไปแล้วเนี่ยคือแบบไปบอกกันได้นะครับแล้วก็จะมีอัปเดตไปใน King Pit เอ้ยไม่ใช่ใน ไอ Universal Time นะครับผมพูดผิดบ่อยมาในช่วงนี้คือแบบสลับเกมมั่วหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนนะครับไปดูอวกาศก่อนแล้วกันนะครับว่าตอนนี้อวกาศของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะผมโอเคเราไปดูเลยท่านผู้ชมอย่างแรกคือแนะนำว่าใช้ Zenith หรือไม่ก็ เอ็ม ยู ไอ นะครับเพราะว่า เอ็ม ยู ไอ ก็ไปได้เหมือนกันนะครับผมอย่างแรกก็คือให้ทุกคนเนี่ยบินขึ้นไปตรงไอ้นี่ก่อนเลยนะครับผมซึ่งผมจะไม่บินไปนะเพราะว่ามันจะเสีย stamina เอ้ยมันจะเสียเอ่อการรอเวลาของผมนะครับ สี่สิบ วิเลยทีเดียวนะครับ เราจะแปลงร่างเป็นร่างตัวคิวนะครับ ก็คือแปลงร่างเป็นร่างอัตนิยมนะครับ ก็ปรับใหม่นะร่างอัตนิยมนี่คือแบบเท่กว่าเดิมนะ ดูดิ ผมว่ามันเท่กว่าเดิมอีก แล้วก็ให้เราเนี่ยขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปบนบ้านเลยนะครับสำหรับใครจะขึ้นก็ขึ้นได้เลย ผมว่าผมน่าจะไม่ขึ้นนะครับว่ามันน่าจะเสียเวลา โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะพุ่งไปในอวกาศกันใน สาม สอง หนึ่ง let's go ว้าว เริ่มเปลี่ยนแล้ว มันเริ่มเปลี่ยนแล้ว เริ่มเปลี่ยนแล้วทุกคน เริ่มเปลี่ยนแล้ว โอเค โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในอวกาศกันแล้วนะครับผมนะ ถ้าถามผมว่าในอวกาศทำอะไรได้บ้างนะครับ อยากจะบอกว่าในอวกาศทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม ก็นะครับ เพียงแค่เราขึ้นมาดูวิวเฉยๆนะครับ แล้วก็แบบเออมีอะไรที่มันสวยงามอะไรมานี้นะครับ สามารถกด skill หรืออะไรได้นะครับ แต่ตัวละครมันก็จะยบยับยบยับแบบนี้นะครับ ถ้าถามว่าจะ reset ตัวละครได้ไหมก็คือให้ออกเกมแล้วเข้าใหม่นะ เพราะว่ามัน bug นะครับผม โอเค นะฮะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือผมบินอยู่ในอวกาศนะคนดู คือ gravity เนี่ยทุกคนได้รู้จักนะ gravity มันคือแรงโน้มถ่วงใช่ไหมครับ แต่พอเราอยู่ข้างบนเนี่ย มันจะไม่มีแรงโน้มถ่วงนะครับ อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่รู้ก็นี่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือ gravity เนี่ยนะฮะ มันเป็นแบบแรงโน้มถ่วงนะครับ พอเราขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ย มันจะไม่มีแรงโน้มถ่วงนะครับ มันก็ทำให้เราลอยแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็คือจากเกมโจโจ้กลายเป็นเกมนาซาไปแล้วนะฮะ แล้วก็คนดูเดี๋ยวเราจะเปิดคลิปสาระไม่มีอยู่จริงในนี้เลยกันนะ สาระที่มันแบบว่าเออสาระเกมแหละนะคนดู เราเปิดตรงนี้เลยดีกว่านะ โอเคแล้วครับ เรากลับมากับเกมนี่แล้วนะครับ เกม Universal Time อีกใน Discord เช่นเดิมนะครับ ก็ถามว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมก็มีแน่นอนนะครับ แต่ว่าทุกคนไม่รู้ว่าผมไม่ทำคลิป <laughs> ขอโทษได้ไหม อันนี้ก็คือ map ใหม่นะครับ New Map Steel วี ดับเบิลยู ไอ พี นะครับ หรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไอ พี ผมน่าจะเป็น map ใหม่นะ ของแบบคนที่เป็นแบบ วี ไอ พี หรือไม่ก็พวกเราเล่นนี่แหละนะครับ น่าจะมานั้น เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ลงข้อมูลลึกมากนะครับ แล้วก็นะครับผมวันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับไอตัวนี้นะครับ ถามว่าตัวนี้คืออะไร มันคืออะไรไม่รู้อะ <laughs> มันคือ Cursed Face นะครับผม เป็นของร่างแท็กหนึ่ง แอดหนึ่ง แอคสอง อนิเมะนะครับ ถ้าใครดูอนิเมะก็บอกกันได้นะครับไอตัวนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับโจโจ้ในภาคนั้นแหละนะครับ น่าจะภาคหกภาคเจ็ดมั้งประมาณนั้นผมไม่ได้ดูนะครับ โอเค ภาคนั้นผมไม่ได้ดู <laughs> มันมันมันเยอะเกินไป โอเคนะครับ แล้วก็นี่ก็คือเป็นอันใหม่นะครับ เป็น finish โลโก้ใหม่นะครับ โคตรเท่ Sharper Game Icon นะครับ หรือว่าไอคอนเกมอันใหม่นะ อันนี้ก็เป็น space ที่เราขึ้นไปอยู่กันนะครับ โอ้โห ดูเหมือนจะมีคอนเสิร์ตอะ <laughs> เกมแม่ง อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นแบบ Stand Admin นะครับ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เป็น Stand Admin ด้วยนะครับ ก็เหมือนจะเป็นแบบ skill ของมันนะ โอ้โห โคตรเท่เลยว่ะ ดูแล้วเอฟเฟกต์การต่อยรวมมันน่าจะแบบโหดน่าดูอะ โอเค อันนี้ก็เหมือนจะเป็น skill ของเขานะครับ skill ของเขานะ แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นแอดมินนะ โอ้โห มันจะต่อยคล้ายๆกับคริสตัลนะครับ ที่อยู่ในเกมเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกัน ตัวนี้ก็คล้ายๆคริสตัลเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเท่กว่านะครับ เอาออกจากเกมเฉย เอากดผิดอีกแล้ว โอเคนะครับผมมากลับมานะฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย not even A U I U gender they are อันนี้น่าจะเป็นแบบ sneak peek ที่น่าจะเขียนแบบเป็นข้อความนะ อาจจะเป็นไปได้ แล้วก็นะครับไอเรื่องทัศหนึ่งทัศสองทัศสามทัศสี่แล้วก็ทัศห้าแล้วก็ทัศหกทัศเจ็ดเนี่ย <laughs> ไม่มีไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในทวิตแล้วนะครับ อันนี้คือโมเดลทัศสามนะครับ ที่น่าจะเข้ามาใน AUT นะครับ Quick Break to Model for AUT นะครับ แน่นอนนะฮะ โอ้โหฮอตร้อนเลยขนาดนั้นร้อนร้อนเลยมันร้อนเลยขนาดนั้นร้อนเลยขนาดนั้น ม็อบสิบตุลา โอเคช่างมันแล้วอันนี้คือจะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับไอ้นี่นะ อืมเสียงทัศสามนะครับทัศสามโทริกัสตัวทัสโคเด <laughs> ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับผมก็อัปเดตยิบย่อยก็จะมีมานี่แหละเนี่ยครับก็ถ้าอยากขึ้นมาก็แนะนำว่าใช้ เอ็ม ยู ไอ กับไอตัวนั้นนะครับไอตัวซีนิตนะครับจะขึ้นมาได้เนาะสำหรับไออวกาศนาซาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับคุณดูช่วยกดไลค์กด subscribe และกดแชร์พี่ด้วยกันนะครับถ้าคลิปนี้เนี่ยถึงสองล้านไลค์นะผมหยอกถ้าคลิปเนี้ยถึง สองพัน ไลค์ไม่ใช่สองร้อยไลค์ไม่ใช่คลิปนี้ผมขอแค่ห้าสิบไลค์แล้วดู ถ้ามันเกินร้อยไลค์เนี่ยขอบคุณมากเลยครับผม ถ้าคลิปเนี้ยมันดังหรือว่าอะไรก็ขอบคุณมากนะครับ โอเค <laughs> นะฮะก็สำหรับวันนี้วันนี้ครับผมทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันผมจะไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ เจ้าทีโอผู้นี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกัน